ประกาศถึงพี่น้องเดอะค็อปทั่วสยามประเทศชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลคนเดิมกลับมาแล้วเพจเก่าอาจจะปลิวไปแต่จิตวิญญาณและความบ้าคลั่งของเราไม่เคยหายไปไหนพวกเขาลบเราได้แต่พวกเขาฆ่า passion ของพวกเราไม่ได้บ้านหลังใหม่ของเราพร้อมแล้วที่นี่จะยังคงเป็นพื้นที่สำหรับเดอะค็อปพันธุ์แท้ที่มีใจให้แต่ลิเวอร์พูลวิเคราะห์เจาะลึกถึงเครื่องจัดเต็มทุกอารมณ์หลังเกมเหมือนเดิมมาร่วมกันสร้างตำนานบทใหม่ทวงคืนพื้นที่ของเรากดติดตามเพจใหม่ของเราด่วนแล้วช่วยกันแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่าพวกเรากลับมาแล้ว You will never walk alone แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่าง description นี้นะครับแฟนๆไปร่วมสนุกด้วยกันร่วมเชียร์ไปด้วยกันเหมือนเดิมชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกลับมาแล้ว สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เกฮีต้องมาแล้วสล็อตยันชัดไม่กังวลเรื่องแนวรับแม้ยังไม่ได้ตัวแทนคอนซ่า อาร์เดสล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลนะครับยืนยันว่าไม่มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของพลพรรคหงส์แดงแม้เพิ่งจะปล่อยตัวจาเรลคอนซ่าให้กับเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและยังไม่ได้นักเตะคนใหม่เข้ามาทดแทนก็ตาม ปัจจุบันครับลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับวิกฤตตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กที่มีจำกัดเนื่องจากการทัวร์ปรีซีซั่นล่าสุดมีผู้เล่นที่ฟิตสมบูรณ์เพียง2คนคือเวอร์จิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนโจโกเมสนะครับต้องถูกส่งกลับบ้านเนื่องจากบาดเจ็บเอ็นร้อยไหวเล็กน้อย ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่พ่ายเอซีมิลาน 2-4 ฟานไดค์และโกนาเต้สลับกันลงเล่นคนละครึ่งก่อนที่มิดฟิลด์อย่างไรอันกาเฟนแบกและแบ็กซ้ายอย่างคอตตาสมิกาต้องขยับมายืนเป็นประกันหลังตัวกลางซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด ขณะเดียวกันแม้จะมีข่าวพัวพันกับมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซอย่างหนักแต่ในระยะหลังข่าวดังกล่าวก็เงียบลงไปและล่าสุดสล็อตยืนยันว่าจะไม่รีบร้อนตัดสินใจเรื่องการเสริมทัพเนื่องจากผู้เล่นคนอื่นสามารถทดแทนได้ โค้ชจอร์ดัตในวัย 46 ปีกล่าวว่าผมมองไปที่เวอร์จิล ฟานไดค์และผมไม่คิดว่าเราจะกังวลเรื่องเซนเตอร์แบ็กในแง่ของขุมกำลังเชิงลึกผมคิดว่าไรอัน สกาเฟนแบกแสดงให้เห็นแล้วว่าในวันนี้เขาสามารถเล่นในตำแหน่งนั้นได้เขาก็ทำได้ในฤดูกาลที่แล้วเช่นกันแม้ว่าเราทุกคนรู้ว่าเราชอบให้เขาเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 ก็ตาม วัตโตรุเอนโดก็สามารถลงเล่นในตำแหน่งนั้นได้โจโกเมสมีการบาดเจ็บเล็กน้อยเขาก็ทำผลงานได้ดีกับเราในฤดูกาลที่แล้วเช่นกันเรามีตัวเลือกเหลืออีกมากแต่จริงอยู่ที่จาเรลคอนซ่าย้ายออกไปแล้วและเรายังไม่ได้หาใครมาแทนที่เขาขณะเดียวกันลิเวอร์พูลกับได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่หลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้และสล็อตก็รู้ดีว่านี่เป็นสิ่งจำเป็นหากสโมสรต้องการประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและในยุโรปโดยระบุว่าตอนนี้เราคว้าแชมป์ลีกไปแล้วแต่คุณคงเห็นได้จากทุกอย่างภายในสโมสรของเราว่า เราต้องการประสบความสำเร็จทั้งในพรีเมียร์ลีกและยุโรปเราต้องการประสบความสำเร็จในทุกๆรายการทุกทีมต่างพยายามเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองเท่านั้นและหากคุณทำในแบบเดียวกันกับที่เราทำเมื่อปีที่แล้วเราอาจจะไม่ได้แชมป์ลีกอีกเลยดังนั้นเราต้องพัฒนานักเตะที่ยังอยู่เราพยายามนำพลังใหม่ๆเข้ามารวมถึงอาวุธอย่างที่คุณเรียกมันและผมคิดว่านักเตะที่เราดึงเข้ามาได้แสดงเห็นแล้วในช่วงเวลาไม่กี่ครั้งที่เราได้ฝึกซ้อมร่วมกันและในเกมที่เราเล่นสล็อตกล่าวทิ้งท้าย ปิดประตูใส่หน้าคู่แข่งโรมาโน่ฟันธงชัดอิซักพุ่งเป้าสู่ลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียว เหลือแค่หนึ่งเดียวโรมาโน่ยืนยันเสียงแข็งหงแดงคือตัวจริงในดีลล่าลายเซ็นอเล็กซานเดอร์อิซัก Here we go soon โรมาโน่ชี้ชัดอิซักมีแค่ลิเวอร์พูลในใจไร้เงาทีมอื่นเจ้าพ่อตลาดการซื้อขายนักเตะฟาบริซิโอโรมาโน่ออกโรงสยบทุกข่าวลือด้วยตนเองตอกย้ำสถานะ exclusive ของสโมสรลิเวอร์พูลในการเป็นทีมเดียวที่กำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมแอนฟิลด์ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าอาจมีบิ๊กทีมอย่างอาร์เซนอลเชลซีหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของดาวยิงทีมชาติสวีเดนรวมถึงข้อเสนอมหาศาลจากอัลฮิลาลในซาอุดิอาระเบียนักข่าวที่หนึ่งชาวอิตาลีก็ได้หลับฝันทุกสโมสรด้วยคำตอบที่หนักแน่นและชัดเจนว่าไม่เลยไม่มีทีมอื่นสโมสรนั่นคือลิเวอร์พูลทีมเดียว No that club is Liverpool คำยืนยันประโยคเดียวจากปากของโรมาโน่เปรียบเสมือนการปิดประตูใส่หน้าคู่แข่งทุกทีมอย่างเป็นทางการและส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าหงแดงไม่ได้เพียงแค่สนใจแต่กำลังดำเนินการอย่างจริงจังในเดี๋ยวนี้และกลายเป็นตัวเต็งแบบนอนมาอย่างไร้คู่แข่ง สถานการณ์ล่าสุดนี้ทำให้บทสรุปของมหากาพย์การย้ายทีมครั้งสำคัญของซัมเมอร์นี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาเรื่องค่าตัวระหว่างลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลเท่านั้นซึ่งแฟนบอลนะครับทั่วโลกตามจับตารออย่างใจจดใจจ่อ ด่วนสาลิกาดงนิวคาสเซิลล็อกเป้านิโคลัสแจ็คสันหอกสิงห์บรูหลังจากอนาคตอเล็กซานเดอร์อิซักไม่แน่นอน ตลาดการซื้อขายนักเตะเริ่มร้อนระอุสาลิกาดงนิวคาสเซิลตกเป็นข่าวใหญ่ว่าได้ล็อกเป้าหมายไปที่นิโคลัสแจ็คสันก่อนหน้าความเร็วสูงของโจเซ่เพื่อเข้ามาเสริมความเฉียบคมในแดนหน้าท่ามกลางกระแสข่าวที่อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตของดาวยิงตัวหลักอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักที่อยากจะย้ายไปซบลิเวอร์พูล รายงาน exclusive นี้มาจากคริสโฮปเหยี่ยวข่าวสายสาลิกาดงชื่อดังจากเดลิเมล ผู้ซึ่งระบุว่าชื่อของดาวยิงชาวเซเนกัลได้ถูกบรรจุเอาไว้ในลิสต์ลำดับต้นๆของทีมสรรหานักเตะแห่งถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเคลื่อนไหวครั้งนี้จุดประกายคำถามสำคัญถึงอนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซักว่าการมาของนิโคลัสแจ็คสันนั่นคือเพื่อทดแทนเขาหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลทูนามี่นะครับต้องจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดว่านิวคาสเซิลจะยอมทุ่มเงินกระชากลายเซ็นหัวหอกจากทีมคู่แข่งร่วมลีกได้สำเร็จหรือไม่ ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังชาวอิตาลีได้โพสต์ลงเพจ Facebook ของตัวเองที่มีผู้ติดตามมากกว่า 26 ล้านคนถึงอเล็กซานเดอร์ อิซักกับลิเวอร์พูลด้วยประโยคแบบนี้อเล็กซานเดอร์ อิซักเชื่อว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ทุกถ้วยหากเขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแฟนบอลหงแดงที่ได้เห็นคงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันอยู่แน่ๆเพราะหนึ่งในนักข่าวที่แม่นยำและน่าเชื่อถือมากที่สุดอันดับต้นๆออกมาโพสต์แบบนี้น่าสนใจว่าอิซักกับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรต้องติดตามดูกันต่อไป สะเทือนแอนฟิลด์โรมาโนทิ้งบอมอิซักแจ้งต้นสกัดชัดฝันย้ายซบหงแดงเชื่อกวาดได้ทุกแชมป์กระแสข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ลุกเป็นไฟเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวระดับที่1ที่รับความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในวงการลูกหนังได้ออกมายืนยันผ่านทุกช่องทางของโลกโซเชียลมีเดียของเขาซึ่งมีผู้ติดตามรวมกันหลายสิบล้านคนถึงความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของอเล็กซานเดอร์ อิซักยอดดาวยิงพระกาฬของนิวคาสเซิลโรมาโนเปิดเผยข้อมูลสุด exclusive ว่าอิซักได้แจ้งความประสงค์ต่อสโมสรอย่างชัดเจนโดยมีลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายในฝันเพียงหนึ่งเดียวพร้อมทัศนคติอันแรงกล้าที่ว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลได้ทุกใบหากได้ย้ายไปสวมเครื่องแบบหงส์แดงการเปิดเผยครั้งนี้ไม่ต่างจากการส่งสัญญาณตรงไปถึงบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลและปลุกเร้าความหวังของเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกให้พุ่งขึ้นถึงขีดสุดท่าทีของดาวยิงทีมชาติสวีเดนประกอบกับการรายงานข่าวจากกูรูที่แม่นยำที่สุดทำให้ดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นทุกขณะทุกสายตาต้องจับจ้องว่าบทสรุปของมหากาพย์นี้จะลงเอยอย่างไร เวียตส่งสัญญาณเคมีเข้าขาซาร่าขณะที่โซบอสไลค้นพบทางเลือกใหม่ในบทบาทสารพัดประโยชน์เอ็นคูโมฮาดาวรุ่งพุ่งแรง หงพายมิลานแต่พบ3แสงสว่างเวียตซาร่าเคมีเริ่มมาโซโบโชว์ของเอ็นคูโมฮาดาวรุ่งแจ้งเกิด แม้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะพลาดท่าพ่ายกับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน 4-2 ในเกมอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงแต่ภายใต้สกอร์ที่ไม่เป็นใจกลับมีสัญญาณบวกที่น่าตื่นเต้นซ่อนอยู่ถึง3ประเด็นสำคัญที่แฟนบอลหงแดงต้องจับตามไม่กระพริบ 1. คู่หู 116 ล้านปอนด์เวียดจูนเคลื่อนซาร่าสัญญาณอันตรายถึงคู่แข่ง ประเด็นสำคัญการลงสนามเต็มตัวครั้งแรกของฟลอเรนเวียตเจ้าของค่าตัวสถิติสโมสร 116 ล้านปอนด์แม้จะถูกจับไปเล่นในบทบาทที่ไม่คุ้นเคยแต่กลับส่งสัญญาณเคมีที่ลงตัวกับสตาร์มือหนึ่งอย่างโมเมดซาร่าได้อย่างน่าทึ่ง เพียงแค่ 45 นาทีในสนามเวียตแสดงให้ถึงคลาสบอลที่เหนือกว่าทั้งความแข็งแกร่งความเร็วและสายตาที่คมกริบในการจ่ายบอลทะลุทะลวงโดยเป้าหมายหลักของเขาคือการมองหาซาร่าที่ริมเส้นทางฝั่งขวาอยู่เสมอช็อตที่น่าจดจำคือจังหวะที่ซาร่าเลือกที่จะจ่ายคืนให้กับเวียตแทนที่จะยิงเองซึ่งบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัวอย่างรวดเร็วและเมื่อเขาได้ขยับมาเล่นในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์เต็มตัวก็ยิ่งฉายแววอันตรายมากขึ้นทันที นี่คือสัญญาณเตือนแรกถึงคู่หูแนวรุกคู่ใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดในฤดูกาลนี้ 2. ตอบทุกคำถามโซโบสไลสยบดราม่าด้วยประตูสุดงามและบทบาทใหม่ใต้เงาสล็อต ประเด็นสำคัญโดมินิกโซบอสไลสยบทุกกระแสความกังวลเรื่องตำแหน่งตัวจริงของเขาด้วยฟอร์มการเล่นระดับท็อปทั้งเกมรุกและเกมรับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือแข้งสารพัดประโยชน์ที่อาร์เนอ สล็อตขาดไม่ได้หลังจากถูกทดลองใช้เป็นแบ็คขวาจนเกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆในเกมนี้โซโบสไลกลับมาประจำการแดนกลางและระเบิดฟอร์มทันทีเขาจัดการปั่นโค้งๆบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างเหนือชั้นเป็นประตูตีเสมอสุดสวยแถมยังโชว์ความขยันวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยเกมรับสกัดบอลจากจังหวะหลุดเดี่ยวของคู่แข่งได้อย่างน่าเหลือเชื่อนี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่าการมาของเวียตไม่ได้ทำให้เขาด้อยลงแต่กลับกระตุ้นให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบและพร้อมสำหรับทุกความท้าทาย 3. แจ้งเกิดเต็มตัวลีโอ เอ็นคูโมฮาดาวรุ่งในวัย 16 ปีพลิกวิกฤตสู่โอกาสทองประเด็นสำคัญหากจะมีใครขโมยซีนที่สุดในช่วงปรีซีซั่นชื่อของลีโอ เอ็นคูโมฮาปีกซ้ายดาวรุ่งวัยเพียงแค่ 16 ปี ต้องมาเป็นอันดับแรกเขาใช้ข่าวการย้ายทีมของรุ่นพี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทองได้อย่างสมบูรณ์แบบ เอ็นคูโมฮาใช้ความกล้าบ้าบิ่นในการกระชักเล็กเลื้อยความเร็วที่ไม่เกรงกลัวใครสร้างปัญหากับแนวรับมิลานตลอดเวลาเขาคือผู้สร้างโอกาสให้กับโซโบสไลยิงประตูและเกือบจะบวกสกอร์ให้กับตัวเองได้หลายครั้งการเล่นท่ามกลางรุ่นพี่ระดับโลกแต่กลับไม่มีความเคอะเขินแม้แต่น้อยพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งรอวันโตแต่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่น่าจับตาสำหรับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลใหม่นี้อย่างเต็มตัว ฟานไดรับลิเวอร์พูลยังไม่พร้อมเปิดซีซั่นย้ำต้องเร่งพัฒนาหลังพ่ายมิลาน ปรับปรุงอีกเยอะ เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับทีมยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีกมากหลังพ่ายเอซีมิลาน 4-2 ในเกมอุ่นเครื่องที่ฮ่องกง พร้อมทุ่มเต็มที่ช่วยนักเตะใหม่ปรับตัวก่อนเดินทางลุยทัวร์ญี่ปุ่นต่อช่วงปรีซีซั่น ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งลงสนามในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สนามไคตักสเตเดียมที่ฮ่องกงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยพ่ายแพ้ต่อปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปด้วยสกอร์ 2-4 โดยโดมินิก โซบอสไลและโคดี้ กักโปเป็นผู้ทำประตูให้กับหงส์แดงก่อนที่ทีมจะเดินทางต่อไปยังประเทศญี่ปุ่นในวันอาทิตย์เพื่อลุยภารกิจทัวร์เอเชียอีกหนึ่งเกมหลังจากเกมเวอร์จิล ฟานไดค์ได้สัมภาษณ์ถึงแง่บวกที่สามารถนำกลับไปจากเกมนี้ว่าแน่นอนว่าไม่มีใครอยากแพ้เกมการแข่งขันนั่นคือสิ่งแรกที่มันชัดเจนอยู่แล้วและมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนักแต่การที่เราได้ออกมาเล่นที่นี่ได้เห็นแฟนบอลจำนวนมากส่งเสียงเชียร์ให้เรา การทำงานหนักของเราทุกวันในช่วงที่ผ่านมามันยอดเยี่ยมมากซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ช่วงปรีซีซั่นมีไว้ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนในวันนี้ผมคิดว่าโค้ชเองก็พูดไว้เช่นกันคือเรายังมีจุดที่จะต้องพัฒนาในอีกหลายด้านของเกมและเราจะต้องปรับปรุงแน่นอนเพราะฉะนั้นมันยังมีสิ่งดีๆให้มองอีกมากผมคิดว่าทุกคนก็คงเห็นได้เหมือนกันโดยเฉพาะในครึ่งแรกเวลาที่เราครอบครองบอลเรามีเวลาที่ดีหลายครั้งเราสร้างโอกาสได้ดี เรีโอเอ็นคูโมฮาอย่างที่คุณพูดถึงผมคิดว่าเขาเองก็มีช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันดังนั้นเราต้องพัฒนากันต่อไปทำให้ก้าวต่อไปเกิดขึ้นให้ได้ร่างกายต้องฟิตยิ่งขึ้นตอนนี้เรายังเหลืออีก2เกมหรือถ้าจะนับจริงๆก็3เกมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ Community Shield และเราต้องทำงานให้หนักสุดๆอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนเพราะฉะนั้นใช่เลยเราจะเดินหน้าลุยเต็มที่เมื่อถูกถามถึงความรับผิดชอบในการช่วยนักเตะใหม่ของอาร์เน สล็อตปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วที่สุดกัปตันทีมชาวดัตช์กล่าวว่าผมทุ่มเทพลังเยอะมากในเรื่องนี้มันสำคัญมากสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ทุกคนที่ย้ายเข้ามาสู่สโมสรอย่างลิเวอร์พูลให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองได้รับการต้อนรับรู้สึกสบายใจและสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ทันทีตอนที่ผมย้ายมาใหม่เรามีสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วซึ่งทำให้ผมสามารถแสดงให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างในทันทีและผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการจากที่ผมเห็นจนถึงตอนนี้ทุกอย่างถือว่าดีมากแม้จะมีช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวบ้างซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่วันนี้ทุกคนก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของตัวเองและผมคิดว่าพวกเขาก็ยังมีของอีกเยอะที่พร้อมจะโชว์ในอนาคต แต่แน่นอนว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่รวมถึงผู้เล่นรุ่นพี่คนอื่นๆที่อยู่กับทีมมานานต่างก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้เช่นกันสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองว่าพวกเขาจะแสดงให้เห็นได้แค่ไหนและพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพวกเขาเพราะเราทุกคนอยู่ในภารกิจนี้ด้วยกันทั้งหมดและนั่นคือแนวทางที่เราจะใช้ลุยฤดูกาลนี้ สะเทือนตลาดพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลพร้อมปล่อยอิซักซบหงแดง ล็อกเป้าดาวยิงตัวแทนแล้ว วงในสะเทือนกระแสข่าวอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจ่อย้ายซบหงแดงลิเวอร์พูลโดยค่าตัวที่อาจทุบสถิติสโมสรกำลังโหมกระหน่ำขณะที่ทัพสาลิกาดงไม่รอช้าเดินเกมเร็วล็อกเป้าเจอเกนสตันลาเซนหัวหอกฟอร์มร้อนแรงจากวูฟแฮมตันวันเดอร์ไว้เป็นตัวตายตัวแทนเรียบร้อยแล้ว นี่คือสถานการณ์ที่อาจจุดชนวนการย้ายทีมแบบโดมิโนครั้งสำคัญของตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ดิวยักษ์สถานเกาะอังกฤษทำไมอิซักถึงอาจเลือกหงแดงแม้จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญและเป็นที่รักของแฟนบอลสาลิกาดงแต่อเล็กซานเดอร์อิซักก็เคยเปรยถึงความต้องการย้ายทีมมาก่อนหน้านี้ประกอบกับท่าทีของสโมสรที่ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวในการเสริมทัพอย่างที่ควรจะเป็นยิ่งโหมกระแสความไม่พอใจของดาวยิงทีมชาติสวีเดนให้รุนแรงขึ้น ลิเวอร์พูลจับตาสถานการณ์นี้มาอย่างยาวนาน จึงสบโอกาสเหมาะสมที่จะเดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อไล่ล่าลายเซ็นของเขาเข้ามาเสริมความคมในแดนหน้า แม้จะต้องทุ่มเงินมหาศาลในระดับที่อาจเป็นสถิติใหม่ของวงการฟุตบอลอังกฤษก็ตาม สาริกาดงไม่รอช้าเปิดแผนล่าตัวแทนเจอเกนสตันส์ลาเซน รายงานล่าสุดจาก The Express and Star ยืนยันว่านิวคาสเซิลได้เตรียมแผนรับมือกับการสูญเสียอิซักไว้แล้ว โดยมีชื่อของเจอเกนสตันส์ลาเซน กองหน้าชาวนอร์เวย์ของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แม้จะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่ก็เป็นที่ชัดเจนว่าสาริกาดงพร้อมที่จะทุ่มเงินล่าตัวลาเซนทันที หากการย้ายทีมของอิซักไปยังแอนฟิลด์เกิดขึ้นจริง อิซักไปลิเวอร์พูลหงส์แดงจริงจังกับการไล่ล่าตัวดาวยิงสวีเดน และตัวนักเตะเองก็มีแนวโน้มอยากย้ายทีมเดี๋ยวนี้อาจมีค่าตัวเป็นสถิติใหม่ นิวคาสเซิลเสียแต่ไม่แคร์แม้จะเสียดายแต่สโมสรได้เตรียมแผนหาตัวแทนไว้แล้ว แสดงเห็นว่าพวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอ โดมิโนตัวต่อไป หากอีซักย้ายทีมเจเกนสตันลัสเซนคือเป้าหมายหลักที่นิวคาสเซิลจะเดินหน้าคว้าตัวทันที จับตาวูล์ฟแฮมป์ตันขณะนี้ยังนิ่ง แต่ถ้าหากนิวคาสเซิลติดต่อเข้ามาจริง พวกเขาจะตั้งรับและตั้งค่าตัวดาวยิงคนสำคัญของทีมไว้ที่เท่าไหร่ บทสรุปของมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด แต่ที่แน่ๆ ตลาดการซื้อขายนักเตะสมัยนี้มีเรื่องให้พูดถึงชนิดนาทีต่อนาทีอย่างแน่นอนนะฮะ Breaking news เบนเจคอบยืนยันหลุยส์ดิอาซใกล้ที่จะย้ายสู่ไบเยิร์นมิวนิกแล้วณเวลานี้หลุยส์ดิอาซใกล้ที่จะย้ายไปไบเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับและน่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมที่อาจจะต่ำกว่า 80 ล้านยูโร แต่แน่นอนว่ายังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำและดิอาซเองก็จะเดินทางไปกับทีมลิเวอร์พูลที่กำลังมุ่งหน้าไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น พร้อมเพื่อนร่วมทีมคนอื่นในทีมเช่นกัน แต่สามารถยืนยันว่าข้อตกลงระหว่างไบเยิร์นกับลิเวอร์พูลนั้นใกล้เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากที่ทั้งสองทีมยังมีการเจรจากันอย่างเข้มข้นนะครับ บทสรุปนะครับค่าตัวก็พอฟังนะฮะ สมเหตุสมผลนะฮะ 80 ล้านยูโรนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ